JK โนสวัสดีค่ะ มาพบกับบ้านราคาสบายกระเป๋านะคะ บนเนื้อที่ขนาด 100 ตารางวาค่ะ แปลงนี้นะคะ ราคาเพียง 650,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง พร้อมห้องครัวขนาดใหญ่ หน้าบ้านจอดรถได้หลายคันด้วยค่ะ หน้าบ้านกว้างๆนะคะ ค้าขายได้ค่ะ อยู่ในหมู่บ้านขนาดใหญ่ รูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมสวยงามนะคะ เป็นที่ดินโฉนดค่ะแปลงนี้ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะ ด้านข้างเป็นถนนดินนะคะ อยู่ห่างจากทางเลี่ยงเมือง 4 กิโลเมตรค่ะ อยู่ใกล้ทางลอดแม่วาง ห่างจากสนามบิน ใช้เวลาเดินทางประมาณ 25 นาทีนะคะ พิกัดอยู่ที่บ้านริมขาน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ 650,000 บาทเท่านั้นนะคะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ 100 ตารางวา ที่ดินโฉนดค่ะ สนใจสามารถนัดชมแปลงจริง หรือติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อโทรคุยโดยตรงด้วยตนเองได้เลยค่ะ ติดต่อตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ